Asia Pacific Orchid Conference APOC ได้ริเริ่มเมื่อปีคริสต์ศักราช 1984 โดยศาสตราจารย์ระพีสาคริก เป็นหนึ่งในผู้ริเริ่มขณะนั้น โดยมุ่งหวังให้เกิดความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่ออนุรักษ์ และพัฒนากล้วยไม้ในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก โดยเริ่มมีการจัดงาน APOC เป็นครั้งแรกเมื่อปี 1984 ที่ประเทศญี่ปุ่น ต่อจากนั้นก็มีการจัดการประชุมขึ้นทุก 3 ปี โดยประเทศสมาชิกในกลุ่มแถบเอเชียแปซิฟิกจะหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพ และในปีคริสต์ศักราช 2016 ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพงาน Asia Pacific Orchid Conference APOC ครั้งที่ 12 Orchids and Human Beings กล้วยไม้กับการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม